เปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตรในพริบตา อับราฮัม ลินคอล์น ผู้ที่ได้รับการเลือกตั้งให้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาถึงสองสมัย ก็มีเรื่องราวอันดีงามที่เล่าลือเช่นเดียวกัน ช่วงก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดี ขณะที่เขาได้กล่าวอภิปรายในสภา เขาก็ต้องพบกับการดูหมิ่นจากวุฒิสมาชิกหนึ่งคน โดยคำว่า คุณลินคอล์น ก่อนที่คุณจะเริ่มอภิปราย ผมหวังว่าคุณยังจำได้นะ ว่าคุณเป็นลูกของช่างทำรองเท้ามาก่อน ลินคอล์นเมื่อได้ยินเช่นนั้น จึงตอบออกไปว่า โอ้ ผมต้องขอบคุณคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่คุณทำให้ผมได้นึกถึงคุณพ่อที่เสียไปตั้งนานแล้ว ผมจะจำความหวังดีของคุณเอาไว้ ผมทราบดีว่าตัวเองคงไม่อาจทำหน้าที่ประธานาธิบดีได้ดีเท่ากับคุณพ่อซึ่งทำหน้าที่เป็นช่างรองเท้าแน่ๆ บรรยากาศในสภานั้นเงียบงันลงทันที ลินคอล์นหันกลับไปเอ่ยกับวุฒิสมาชิกผู้ที่หยิ่งยโสโอหังคนนั้นอีกว่า และเท่าที่ผมจำได้ ผมทราบว่าเมื่อก่อนคุณพ่อของผมก็เคยทำรองเท้าให้แก่คนในครอบครัวของคุณ ถ้าหากรองเท้าที่คุณใส่นั้นไม่ดีพอ ผมก็จะช่วยแก้ไขให้ได้นะครับ และถึงแม้ว่าผมจะไม่ใช่ช่างทำรองเท้าผู้ยิ่งใหญ่ แต่ผมก็เรียนรู้เทคนิคการทำรองเท้าจากคุณพ่อมาตั้งแต่ตอนเด็กๆ สำหรับวุฒิสมาชิกท่านใดก็เหมือนกันนะครับ ถ้ารองเท้าที่พวกคุณสวมใส่อยู่นั้นมันเป็นรองเท้าที่คุณพ่อของผมเป็นคนทำแล้วก็หากต้องการซ่อมหรือแก้ไข ผมก็จะช่วยให้อย่างเต็มความสามารถ เพราะว่ามีสิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้นั่นก็คือฝีมือของคุณพ่อของผมนั้นไม่มีใครเทียบได้อย่างแน่นอน เมื่อพูดถึงตอนนี้รอยยิ้มเยาะเย้ยของทุกคนก็เปลี่ยนเป็นเสียงปรบมืออย่างจริงใจ เมื่อมีคนมาถามลินคอล์นในการรับมือศัตรูทางการเมืองของเขาว่า ทำไมท่านถึงคิดเปลี่ยนพวกเขาให้กลายเป็นมิตรล่ะ ท่านควรจะคิดหาวิธีโจมตีและกำจัดพวกเขาเสียจึงจะถูกไม่ใช่เหรอ ลินคอล์นเมื่อได้ยินเช่นนั้นเลยพูดออกไปโดยไม่ลังเลว่า เออแล้วผมไม่ได้กำจัดศัตรูอย่างนั้นหรือ เมื่อเรากลายเป็นมิตรกันแล้วศัตรูก็ไม่เหลืออีกต่อไป ใช่ไหม นั่นไงอะ และนี่คือวิธีการที่ลินคอล์นใช้กำจัดศัตรูทางการเมืองให้กลายเป็นมิตร แต่ในบางครั้งการให้อภัยก็เกลี้ยกล่อมผู้คนได้ดีกว่าการลงโทษหรือแก้แค้น แท้จริงแล้วอ่ะมีเพียงคนที่ฉลาดที่มีจิตใจกว้างขวาง ถึงจะรู้จักการให้อภัย สลายความขัดแย้งที่มีต่อผู้อื่น สร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีงาม เพื่อจะได้รับการสนับสนุนและความเชื่อถือจากคนหมู่มาก เพื่อที่จะเป็นการสร้างพื้นฐานที่มั่นคง แข็งแกร่ง สำหรับความสำเร็จในทุกสิ่งในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเรียน ครอบครัว สังคม และอีกมากมายที่มีในชีวิตเราเช่นกัน